สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้มาเจอกับกล้องนิธิยานยนต์หรือกล้องรถสวยครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ คันนี้นะครับมิตซูไททันนะครับ มิตซูไททันคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับหรือปี สองห้าห้าหก ครับ ปี สองพันสิบสาม หรือปี สองห้าห้าหก ตัวนี้เป็น วี จี Turbo นะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยของกระบะแคป ครับผมให้ดูรอบๆคันนะครับ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สองพันห้าร้อย วี จี Turbo สีขาวมุกรถสวยมากครับ รถเดิมทั้งคันครับการันตีได้เลยคันนี้ รถเดิมครับผม วี จี Turbo คันนี้ เสนอขายอยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับ ไททันคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ ไททันพัดตัวยกสูง เดิมทั้งคันแน่นอนครับคันนี้ รับประกันครับ เดิมทั้งคัน ถ้ามีอุบัติเหตุหรือการชนหนักครับผมยอมเสียให้ หนึ่งหมื่น บาทครับผมคันนี้คนมาดูรถยอมเสียค่าเสียเวลามาดูรถ หนึ่งหมื่น บาท คันนี้เดิมทั้งคันครับสีขาวมุกสวยมากครับ คันนี้เป็นตัว วี จี Turbo นะครับ เป็นตัว วี จี Turbo อ่าเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือ สองจุดห้า ตัว วี จี Turbo แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับตัวนี้ให้ม้าสูงนะครับคันนี้ สภาพยางอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้อีกประมาณ สอง ปีครับได้สบายเลยครับสภาพยาง รถสวยครับสีขาวมุกคันนี้ คัดทรงคัดสีไม่ต้องไปพูดถึงครับรถคันนี้รถบ้านครับสวย สวยครับเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ มาดูภายใน กุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมท อ่าพาดูภายในครับ ภายในสี ดำ เบาะหนังครับ ภายในสีดำเบาะหนังสวยครับ เลื่อมเลื่อมเลยครับเบาะหนังเลื่อมเลื่อม สวยภายในสะอาดครับคันนี้ มีจอให้ด้วยนะครับจอโรงงานนะครับ จอ ดี วี ดี โรงงานนะครับผม มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับคันนี้ เป็นตัวท็อปนะครับเป็นกระบะตัวท็อป กระบะยกสูงตัวท็อป อ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าเครื่องยนต์นิ่มมากครับนิ่ม ใช้ยาวๆครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าลูกค้าสนใจจะดาวก็ ดาวอยู่ประมาณ สามหมื่น ดาวสามหมื่นได้ครับคันนี้ดาวสามหมื่นได้ ราคาไม่แพงครับสามหมื่น ดาวสามหมื่นได้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ครับ สวยภายในสวยครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องไปพูดถึงครับรถปีใหม่ ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องไปพูดยางประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองปีใช้ได้สบายครับผม ภายในเบาะหนังสวยครับเบาะหนังสวยเดิมคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนิ่มถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่อง จะรู้ว่านิ่มครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวผมจะหารถสวยๆมานำเสนอครับ คันนี้เดิมสวยสีขาวมุกครับ สวยมากไม่มีริ้วรอยครับคันนี้มีสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆก็ แทบจะไม่มีครับคือเอาไปใช้ได้เลยครับคันนี้ ไม่ต้องทำอะไร สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ใต้ ลิงก์นะครับผม เพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ สวยครับ เดิมครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะทำการล้างขัดสีให้ครับ เดิมแท้แน่นอนครับเม็ดองเม็ดอาร์ตครบ ถ้ามีอุบัติเหตุชนหนักผมยอมจ่ายให้เลยครับ หนึ่งหมื่น บาทค่าเสียเวลาที่ท่านมาดูรถ ใช้ยาวๆเลยครับคันนี้ เครื่องเนียบเนียบเงียบเงียบ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไททันปีห้าหกหรือปีสองพัน สิบสามครับคันนี้ พาเพื่อนๆมาชมห้องเครื่องครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับนี่ ถ่ายกันจ่าๆไปเลยครับน็อตไม่ขยับแน่นอน ครับ ห้องเครื่อง สวยครับถ่ายกันให้ดูชัดๆไปเลย คานหน้าอะไรเดิมหมดครับ หม้อนงหม้อน้ำเดิมหมด การันตีครับน็อตน็อตไม่ขยับครับฝากระโปรง แก้มอะไรไม่ขยับครับคันนี้เดิมสวยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับเม็ดองเม็ดอาร์ตครบหมด สวยครับ สำหรับไททันคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าสนใจก็ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น ได้ครับผมโทร สอบถามผมได้ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ ข้างหน้าคลิปนะครับ ก็ขอ จบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ